เรียบร้อยครับมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ตรงข้ามกับสน.พระโขนงครับสวัสดีวันพฤหัสที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เวลา 22:58 นาทีครับ อยู่กับป้อมประนอมไลฟ์ครับกับพี่บอยปณพัฒน์นะครับ วันนี้อยู่กันสองหนุ่มนะครับสวัสดีครับทุกคนยังสู้ๆอยู่นะครับพอดี คนพื้นที่นะครับอย่างพี่บอยนี่ คือเห็นปรากฏการณ์นะครับการตั้งจุดตรวจเนี่ยมากี่ปีแล้วเห็นแบบนี้มา
ก็5-6 ปีแล้วแต่ว่ามันมีประเด็นหนักคือมันมีเจ้าหน้าที่บางนายเนี่ย ไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจของประชาชนในพื้นที่อะครับ ขอไม่บอกแล้วกันนะเขามีมลทินพูดได้แค่นั้น
มีมลทินแล้วกัน
มีมลทิน ก็เรามองว่าบุคคลที่มีมลทินไม่สมควรที่จะมาตั้งด่าน ตรวจหาความผิดของคนอื่นนะสำหรับคนที่มีมลทินนะครับ เรามองในมุมนั้น
นี่ครับท่านผู้ชมย้ายมาจาก ซอยสุขุมวิท 83 นะครับมาตั้งอีกอยู่หน้าสน.นะครับกลางวันกลางคืนนี่แบบโอ้นะครับท่านผู้ชมนี่คือหน้าสน.ช่วงยามค่ำคืนนะครับยามค่ำคืนหน้าสน.พระโขนงครับเต็มระบบ นี่คือชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับชุดไม่รู้ว่าชุดเดิมชุดเก่าไหม อะพี่บอย
คือไม่แน่ใจว่ากลางวันกับชุดนี้ชุดเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าคุ้
เป็นชุดไหน แต่เขามีป้ายนะพี่นี
นบางค่น
เขามีป้ายอยู่นี่ชุดเนี่ย แต่ในกลางวันเนี่ยผมเห็นเขา เคลื่อนย้ายมาตรงนี้อยู่นะครับแต่เนี่ยชุดเนี่ย แต่ป้ายก็คือชุดเดิมนะ ป้ายคือคุณ
ไม่แต่ป้ายอันนี้รู้สึกไม่มีชื่อนะ ป้ายที่ตั้งอยู่หน้าสน.เนี่ย
นะ เนี่ย นี่ตั้งด่านอยู่ที่ตรงป้ายรถเมล์เลยเนาะ
ใช่ครับป้ายรถเมล์
ป้ายรถเมล์เลย เดี๋ยวผมจะพาพี่บอยลงไปไหมเยี่ยมชม
ได้ครับ
มาคนพื้นที่นะครับ นี่ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนี่อยู่กับพี่บอยครับด้วยความสุภาพเด้อ ไปลงไปเราดู เราก็ไม่ได้แบบ ผมอยู่นะครับที่ปลอดภัยพาทุกคนไปชมนะครับความขยัน
มันเป็นพื้นที่สาธารณะนะเราสามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้นะครับจะหยุดตรงไหนได้ตราบใดที่ไม่มีกฎหมายห้ามเนาะ ใครที่บอกว่าจะไปถ่ายทำไมจะไปนู่นนี่นั่นทำไม ซึ่งจริงๆเลยตราบใดที่ไม่มีกฎหมายห้ามประชาชนทำนะครับประชาชนทำได้ทุกอย่าง มีอิสระเสรีในการเดินทางนะ ไม่ได้หมายความว่าเนี่ย เราไปดูกันว่าคันหน้านี้เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
ด้วยความสุภาพนะครับเราจะพาไปชมนะครับจุดตรวจที่ขยันที่สุดนะครับใน ไม่กล้าพูดว่าสามโลกเนาะ ในย่านนี้แล้วกัน
ไม่กล้า
ไม่กล้าพูดนะครับเขาเน้นแท็กซี่นะ ท่านผู้ชม บอกเลยนะเน้นแท็กซี่มากๆ
แท็กซี่คันนี้น่าจะหมดอายุการใช้งานละเป็นป้ายขาวละ ไม่แน่ใจว่าทะเบียนเพราะอะไร
นี่คือป้ายรถเมล์นะเรานั่งอยู่ป้ายรถเมล์ก็ยังได้เลย นะครับ
ก็ใช่รถเมล์
ไม่เอาแบบเขตพื้นที่มาเหรอ โน่นในเขตพื้นที่เขาเดี๋ยวให้ดูกันนะครับนี่ เราก็ไม่ต้องไปถามนะครับนะเยอะ เห็นกันนะครับ นี่คือ บริเวณตรงป้ายรถเมล์นะครับ เห็นไหม นี่ แต่ นี่ย้ายมาจาก สุขุมวิทนะครับ83นะย้ายมาจากตรงนู้นนะ
ไปนั่งนู่นดีกว่าพี่ป้อม
นี่ครับทุกคนโอ้โหนะครับเน้นๆนะครับนะรถจักรยานยนต์บอกเลยนะครับท่านผู้ชมเน้นๆนี่ เห็นไหม ที่ปฏิบัติหน้าที่ของเขาอ่ะนะแต่เราก็ไม่ได้เข้าไปครับเรานั่งอยู่ที่ปลอดภัย เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นป้ายรถเมล์นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ คือเขาขยันมากนะครับ คือเขาผม คือเกินคำอธิบายจนผมแบบว่ามีสน.ไหนบ้างครับเขาคือตำรวจประชาชนจริงๆนะครับทุกคน
คือนี่สอนอตัวอย่างเลยนะที่แบบเช้ากลางวันเย็น
เป็นส เช้าครับ
อาจจะไม่มีเช้าอาจจะไม่มีเช้าแต่เราอยากมองว่าชั่วโมงเร่งด่วน ก็อยากให้เขามาอำนวยการจราจรด้วยนะเพราะมันคือหน้าที่หลัก
เอาในฐานะคนพื้นที่เนี่ย
เพราะว่าหลายๆคนก็คือ เราก็จะเห็นผมขับรถเนี่ยช่วง 4-5 โมงเย็นเนี่ย ผมก็ไม่เห็นนะที่จะมี เจ้าหน้าที่อำนวยการจราจรตามจุดสำคัญต่างๆ ไม่งงแล้วทำไมต้องให้ครับ ตอนแรกนึกว่าจะให้เขาไปนั่งครับ
ทำไมต้องให้นั่งไปใช่ไหม ทำไมเนี่ยเห็นไหม
ที่จริงอะสอนออยู่ฝั่งนู้นเอง
สน.อยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคนนี่วิธีการนะวิธีการของตำรวจนะครับนะคุมตัวเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าคุมตัวไปลักษณะ
ส่งพนักงานสอบสวน เราก็อยากบางทีก็อยากเข้าไปสอบถามพนักงานสอบสวนนะครับว่าได้ ส่งตัว
ถือว่าได้เยอะนะเพราะว่าเราเห็นแบบขนกันมาเนี่ย
ใช่เยอะมากเยอะมาก ใช่ใช่ ใช่
ตั้งแต่ซอย83นะครับ
ใช่ใช่น่าจะต้องไม่ต่ำกว่า10 คนน่ะ
เยอะไหม
ต้องไม่ต่ำกว่า10 คน
นี่ครับ เกิดเอารถเข้าไปแบบนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุทำยังไงอ่ะ
คือใครเป็นคนรับผิดชอบเราสงสัย
ใคร ใครเป็นคนรับผิดชอบครับสมมติว่า
ในกรณีเนี่ยมีรถเนี่ยอย่างเงี้ยตัดออกไปเนี่ยเพราะมันเป็นเนี่ยอย่างรถทางตรงอ่ะเขาก็จะเห็นว่าไฟเขียวเนาะเขาก็จะเหยียบตรงไปในกรณีที่
ขับรถเข้าไปอ่ะ เออ อืม
เกิดอุบัติเหตุ
ครับ ใครที่เข้ามานะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับด้วยความสุภาพนะ เพราะว่าเราไม่มาชมไม่ได้ เขาขยันเหลือเกินครับสน.พระโขนงเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนเลย โอ้โหนะครับเป็นสน.ที่ ขึ้นชื่อนะครับนะบอกเลยนะครับขึ้นชื่อมากๆ นะดูครับนี่เต็มระบบครับชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ นี่จะเป็นด้านขาเข้าในเมืองนะครับทุกคนด้านขาเข้าในเมือง นู่นฝั่งนู้นเต็มนะครับนะเต็มพื้นที่ โอ้นะสุดยอดจริงๆนะครับท่านผู้ชม ผมอยากประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนนะครับ นะเรื่อง ดื่มเมานะครับเมาแล้วขับนี่ไม่ได้นะใช่ไหมพี่บอย
ใช่ใช่
เมาแล้วขับนี่ไม่ได้นะครับทุกคน
เป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นด้วย
แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยพี่บอยก็คือ อุปกรณ์เขาครบนะ
อุปกรณ์ครบอุปกรณ์ครบ
มีกล้อง ติดไหม คิดว่า
ติดครับติดตามตัว
<laughs> คิดว่าติดไหม
ติดครับผมเดินไปดูแล้วติด
อ๋อเสียบปลั๊กไหมเสียบปลั๊กไหม
เจ็บปะ
<laughs> เสียบปลั๊กไหม
ติดคือบอกยืนยันเลยว่าติดแต่ว่าคือเราถึงบอกไงว่าอยากให้เจ้าหน้าที่หลายๆคนเนี่ย มาดูงาน สน.พระโขนงอุปกรณ์ในการตั้งด่านแต่ว่าที่สิ่งที่เราเป็นห่วงคือ หลายๆกรณีเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย โดดเอาตัวเองขวางรถเนาะ เราอยากให้ปรับปรุงนี้ให้เป็นแผงเหล็ก อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ความปลอดภัยของเขาเองก็มีต้องสมควรมีนะครับของตัวเจ้าหน้าที่เองเพราะเรามองว่า เราไม่อยากให้ใครสูญเสียจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือประชาชนนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเราอคติไม่ได้นะเรามาสะท้อนให้ผู้บังคับบัญชาจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ไอ้นี่
ให้ครบ
ใช่แล้วก็
ให้ตามระเบียบคำสั่งของตล.
ใช่ครับแล้วก็ดูเรื่องความเหมาะสม แบบไหม ในจุดที่นี่ปลอดภัยไหม สร้างปัญหารถติดไหม หรือว่าทำให้จุดบริเวณนั้นเนี่ย ค่ามลพิษสูงกว่าปกติไหม ตรงนั้นเราอยากให้ นำเสนอเพื่อที่จะให้ประชาชนเองก็จะได้ สบายใจในการเจอเจ้าหน้าที่เนาะ
อือฮึ
แล้วก็เชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ เรามองตรงนั้นมากกว่า
มอไซค์เนี่ยโดนถือว่าตรวจค้นกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคน จุดนี้ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่เขาก็ นะ ทำได้ คนเป่าไม่ผ่านนี่ผมว่าค่อนข้างที่จะไม่เบาเลยนะไม่เบาเลยนะ
ไม่แต่คือ
เพราะว่าเขาขับไปเนี่ยหลายคนแล้วนะเมื่อกี้เบนซ์คันหนึ่งไหม
ใช่
มีเบนซ์คันหนึ่งนะที่ขับไป
แล้วคือแต่อีกการหนึ่งที่เกิดข้อสงสัยนะเวลาเราเจอบกจรนะครับเขาจะมีจุดพักใจ สำหรับคนที่เป่าอาจจะเป็น 52
อันนี้จุดพักใจไหมหรือเป็นป้ายรถเมล์ที่เรานั่งเนี่ย
นะ ป้ายรถเมล์
<laughs> นี่
คือเราอ่ะอีกอันหนึ่งคือเราอยากให้ได้การด่านตั้งด่านที่เป็นมาตรฐานนะครับอย่างกรณีที่เขาอาจจะจากที่ได้พูดคุยนะครับจากเจ้าที่บกจรนะเขาบอกถ้าในกรณีลักษณะ51
อืม อืม อืม
52เนี่ยท่านก็จะให้อยู่ในจุดพักใจก่อน
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าบางแต่ละคนเนี่ยมันร่างกายมันดูดซับแอลกอฮอล์ได้ไม่เท่ากันเนาะก็ให้มันหยุดลดไปในปริมาณที่ปลอดภัยก่อน อย่างบกจรท่านก็ไม่ได้แบบโอ้จะต้องเอาเป็นเอาตายนะ
คือถ้าเกินมาเล็กน้อยเขาก็ให้พักก่อน
ใช่ใช่ใช่
ที่จะเดินทางเขาก็ไม่ได้เอาทุกเคสเลยนะ
คือ ใช่ใช่เขาก็จะแบบ
เออ
ว่าอย่างกรณีที่แบบ
หนักเกินไป
ผมขึ้นเป็น 180 กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อันนั้นปล่อยผ่านไม่ได้
อันนี้ท่านมองว่าปล่อยผ่านไป
อันนั้นไม่ต้องนั่งพักนะ
อันนั้นไปเลยอันนั้นไปเลยนอนเลย
นอนเลย <laughs> นอนเลย
นอนมุ้งใส่บัวพักผ่อนยาว
นี่
ๆสักแป๊บนึงก็เลยครับ
บอกเลยนะครับทุกคนชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับสน.พระโขนงถนนสุขุมวิทด้านขาเข้านะครับตรงข้ามกับ เอาง่ายๆว่าเยื้องๆหรือตรงข้ามก็ได้ตรงนี้เป็นประปาใช่ไหมพี่บอย
เนี่ยครับประปาด้าน
ประปานะครับนี่ที่เขาโบกเข้าไปนี่ครับ
เนี่ยตรงที่เขาบอกเข้าไปเนี่ยเป็นบริเวณด้านหน้าประปาซึ่ง
อ่า ใช่
ถามว่าทำได้ดีไหมดีครับเพราะว่าไม่ได้กีดขวางทางเข้าของ
มันสว่าง มันไม่ได้ใช้บริการแล้ว
เพราะว่า กลางคืนเนี่ยก็จะปิด <coughs> คุณก็จะปิดอย่างเมื่อก่อนจะมีตั้งฝั่งนู้น หน้าคอนโดก็เลย แล้วก็เวลาก็จะเข้าก็ลำบาก
นี่ก็ผมเพิ่งเห็นนะมาตั้งฝั่งนี้มันนี้เพิ่งเห็นนะ
ผมเจอสองสามครั้งละ
เหรอเจอแล้วแต่ผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอนะมาตั้งฝั่งนี้นะครับ นี่ เอาละครับทุกคนนะครับชมแล้วก็อย่าเมานะครับอย่าเกิน เนาะ ผมเคยวัดดวงได้49รอดบุดวิด นะครับขอแสดงความยินดีด้วย <laughs> พี่ อ่ะจุดตรวจนะครับ ตรงนี้
อ่ะแล้ว
ต้องใช้คำว่าจุดตรวจอะไรพี่บอย
คือเขาตั้งเนี่ยว่าเป็นจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ แต่ว่าเราก็เห็นว่า
ตรวจทุกอย่าง
มีการตรวจค้นทุกอย่าง
ตรวจค้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ คือไปตรวจค้นมันต้องมีเหตุนะจริงๆคือไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรอะนะ
ใช่ใช่
แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ
คือตามกฎหมายเนี่ยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติประชาสัมพันธ์มาตลอดนะครับ ก็คือมันต้องมีเหตุอันควรเชื่อ หรือว่าเหตุอันควรสงสัย การสุ่มตรวจเนี่ยมันคือการคิดไปเองของเจ้าหน้าที่นะ
ไปละเมิดเขาไหม
ถามว่าก็ ในมุมประชาชนก็มอง
ถ้าไม่รู้ก็คือแบบว่า
ก็ละเมิด
ก็ตามน้ำเขาเรียกว่าตามน้ำไหม
ก็คือประชาชนนั่นก็คือแบบก็ให้ความร่วมมือแหละครับแต่ถามว่าถ้ามันถูกต้องตามหลักไหมเราก็อยากจะถามกลับไปว่า นะ ที่ท่านตรวจค้นเนี่ยในทุกๆด่านนะไม่ใช่เฉพาะด่านนี้นะครับ ท่านได้คำ ได้มีเหตุอันควรเชื่ออันควรสงสัยไหม หรือว่าจะกรณีใช้กรณีว่าสุ่มตรวจเนี่ยผมมองว่า เหตุผลมันไม่เพียงพอนะ มันไม่เพียงพอ
ก็ทำไมต้องสงสัยกันแทบทุกคันอ่ะขี่ผ่านมา
ใช่
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมเอามอไซค์ขับมอไซค์มาจะสงสัยผมไหมเนี่ย ถ้าขับมอไซค์เนี่ยจะสงสัยไหมเนี่ย มาแล้ว นี่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าชุดคือใครนะครับนะแต่ที่ป้ายนี้ก็คือ
คือ
สาธิตศรีโมทนะครับนี่
สาธิตสีโมด
ครับตามป้าย
รองผู้กำกับสาธิตสีโมดนะครับ
นี่ครับ ไม่กล้าพูดว่าตัวตึงนะ จะใช้คำว่าหัวหน้าชุดก็ยังไงอ่ะคือป้าย
ใช่ไงคือตอนนี้เราก็คือหนึ่งในเมื่อหัวหน้าชุดอยู่ในสน.
ไม่เห็นไหมเคยเห็นคุณสาธิตไหมศรีโมทเนี่ย
ไม่เคยครับไม่เคยผมเคยเห็น เคยไปพูดคุยกับท่าน ท่านมาคุยตรงนี้ ผมจริงๆผมเดินก็ไปคุยที่ห้องจราจรนั่นบอกว่ามีผู้ต้องหาผมเลยบอกโอเคผมก็ให้เกียรติท่านนะงั้นผมมารอด้านหน้าก็มีอันได้พูดคุยท่านสาธิตศรีโมทบอกว่าเพิ่งผ่าตัดมาแต่ครั้นี้ก็หลายเดือนแล้วนะท่านนั่นก็หายแล้วดีแล้วนะ
ทำไมไม่อยู่ในด่าน
นั่นแหละ
แต่ชื่อทำไมต้องแปะอยู่ในด่าน
ใช่ไง
แล้วสมมติว่าเขาถามหาคุณสาธิตเนี่ย
อย่างเงี้ย
คุณสาธิตศรีโมทเนี่ย จะไปตามหายังไงอ่ะ
ก็ใช่ไงแล้วถามว่า มัน เป็นหัวหน้าผู้ควบคุมด่านเนาะแต่ อันนี้ป้ายเขาเป็นผู้ควบคุมนะแต่เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าผู้ควบคุมนะครับ เขาเป็นป้ายเขาอะเป็นผู้ควบคุม ซึ่งจริงๆถ้าตามที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนี่แหละที่ประชาสัมพันธ์ ว่าเจ้าตัวจะต้องอยู่ที่ด่าน ถึงผมถึงบอกว่าทำไมไม่เป็นผู้หัวหน้าผู้ควบคุมด่านเป็นด้านสาธิตศรีโมทไปเลย หัวแล้วก็ผู้ควบคุมด่านเป็นร้อยตำรวจเอกสุเมธธารศักดิ์
นี่ครับนี่ทำไมไม่ใส่ชื่อคนนี้เลย
ใช่
แปลกไหมครับทุกคนนี่แหละครับนะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับเรื่องราวดีๆไปฟังบิ๊กโจ๊กแล้วกันนะครับเรื่องราวดีๆนะเรื่องไม่ดีก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับนะว่าท่านบิ๊กโจ๊กพูดอะไรบ้างนะครับกับ องค์กรนะครับตำรวจแล้วกันนะครับเรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับเรื่องนั้นก็ ขอให้ทุกคนไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงใครจะเชื่อหรือยังไงก็ขอให้ทุกคนพิจารณาเองแล้วกันนะครับอันนี้เราไม่อยากจะพูดเยอะครับ ฟังมาเยอะแล้ว <laughs> นะครับ บอกเลยนะครับณตอนนี้เขาย้ายมาจากนะครับสุขุมวิทซอย83นะครับย้ายมาจากสุขุมวิทซอย8พอดีมันมีงานร้อยสายไฟใช่ไหมพี่บอย
ใช่ใช่
มีงานร้อยสายไฟ
ไม่ร้อยสายไฟ ขุดอุโมงค์เพื่อร้อยเตรียมร้อยสายไฟ เนี่ย เดี๋ยวแวบเลย
ดูเลยครับ
เนี่ยเรียกรถคันนี้กระทันหันมากเลย
นะครับ นี่ครับ
เนี่ยเรียกรถคันนี้กระทันหันมากเลยนะแต่เกียร์มอไซค์กันเมื่อกี้เสียวแวบเลย
นี่ครับ ไม่ใช่ตำนานนะปัจจุบันยังอยู่นะครับนะ ปัจจุบันยังอยู่นะครับสน.นี้ถือว่าเป็นมีตำนานอยู่
ใช่ ใช่ใช่
ตำนานเขาเรียกว่าตำนานอะไร ตำรวจปลอมไหม
ตำรวจปลอมตำรวจปลอมตำรวจปลอมในด่านนะครับ
ตำรวจปลอมอยู่ในด่าน
ใช่ใช่จริงๆนะทุกวันนี้รู้ชื่อนามสกุลหมดแล้วนะรู้ด้วยว่าบ้านพักอยู่ที่ไหน
แล้วคดีไปถึงไหนตอนนี้พี่บอย
ก็ที่ปปชปปปนะครับ ผู้พนักงานสอบสวนก็แจ้งว่าเขา ได้ทำเรื่อง ให้ทางสน ผู้รับผิดชอบเนี่ยก็คือสนพระโขนงเนี่ยเป็นคนสอบปากคำเนาะ
อืม อืม
อาสาปลอม
อืม
แต่ว่าได้พูดคุยได้เคยโทรไปสอบถามท่านพนักงานผู้กำกับนะครับท่านบอกว่าท่านไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวไปตามอีกทีนะครับ จริงๆเลยแผนผมว่าวันจันทร์นี้จะไปแต่เผอิญว่ามีธุระด่วน วันจันทร์ช่วงสายๆก็เลย
ตั้งแต่เกิดเรื่องราวเนี่ยตำรวจปลอมเนี่ยเป็นร้อยตำรวจเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บอกว่าตัวเองเป็นพนักงานสอบสวนตอนนั้น
ไม่ครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพนักงานสอบสวนเขาบอกว่าเขาคือชื่อ
หรือยังไง หรือเป็นไง
ผมถามเขาว่า ขอโทษนะครับที่นั่งปรับอยู่เนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนผมขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมครับ เขาก็บอกว่าเขาชื่อร้อยตำรวจเอกไกรยง อืม
พูดผ่านหน้ากล้องเลย
พูดผ่านหน้ากล้องเลยแล้วก็มี
ตอนนี้ก็ยังมีแบบมีคลิปวิดีโออยู่ยังเก็บไว้อยู่
ใช่ ใช่ก็โดยมีร้อยตำรวจตรีท่านหนึ่งนะผมถึงบอกว่าเขาคือผู้มีมลทิน
ไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะ
ยืนยัน ยืนยันใช่ผม
ร้อยตำรวจตรีแล้วกัน
ณปัจจุบันนี้ ร้อยตำรวจยังร้อยตำรวจตรีอยู่หรือเปล่าอีกเรื่องนะนี่นี่ดูฝั่งโน้นเนี่ยดูย้อนสอนเนี้ย อืม
ย้อนสอนเยอะ
ใช่
ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาอ้าว นึกว่ายิงกันแล้ว
ใครรับยิงใครรับ
<laughs> นะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าจุดนี้จุดไหนนะครับสน.พระโขนงเด้อ เมาไม่ขับนะครับทุกคน เดี๋ยวจะหลับตื่นอยู่ที่หน้าสน.อย่าลืมครับ เมาไม่ขับ วันนี้ผมมารณรงค์กับพี่บอยนะครับเรื่อง สายดื่มสายเมาครับ
แต่ก็แปลกนะก็สงสัยนะ บางคนเนี่ย ไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาไม่นึกถึงความปลอดภัยตัวเขาเองบ้างเหรอ
อยากจะฝากอะไรไหมพี่บอย คน
ไม่ครับชีวิตใครชีวิตมัน
<laughs>
บอกไปเดี๋ยวเขาหาว่าไป สอ ชีวิตเขาอีกนะ
ถ้าเป็นกลางวันนี่เสร็จเลยนะไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่แต่ผมไม่นี่นะผมชื่นชมนะสำหรับผู้โดยสารไม่ผู้โดยสารที่ใช้บริการรถสาธารณะเนี่ยใช้ประจำเนี่ยผมเห็นหลายๆคน
เขาไม่เอาหมดทุกอย่าง นี่ไง
มีหมวกกันน็อกเตรียมมาเองนะ ผมชื่นชมคนกลุ่มนี้นะครับที่ทักเคารพทั้งกฎหมายและก็คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง
อืม ครับ
สรุปแล้วเรียกให้เข้าซ้ายหรือเรียกให้ไป
เขาก็งงกันหมด
งงคนฝั่งขวา
ผมก็ยังงง
ไอ้นี่
นี่ครับ
เข้าซ้ายเลย นี่เนี่ยผมกลัวมากเลยนะในกรณีที่แบบผู้ต้องหาบางคนก็เหยียบตรงหนีไปเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ไฟเขียวด้วย
ถ้าขั้นตอนแรกก็คือเป่าไม่ผ่านเขาจะให้มาเทสอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่กรณีที่เป่าเขาเรียกว่าขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนแรกที่ไม่ผ่านเขาจะมาเครื่อง
ตรงหน้าด่านเนี่ยในบนถนนเนี่ยเป็นการเทสเบื้องต้นนะ
เป็นกระบอกเป็นกระบองไหม
แต่กำลังมองอยู่ว่า ยังไม่ได้สังเกตน่าจะมี
แต่
ไม่กระบองใส่ไฟฉายนี่
นี่เราถ่ายแบบไม่ได้เห็นหน้านะครับผู้ที่โดนเป่านะเราเห็นแค่ลำตัวแล้วก็เครื่องมือ
โอเคนะจากที่ดูนี่คือ
อุปกรณ์สะอาดอยู่นะเปลี่ยน
เปลี่ยน อุปกรณ์สะอาด
อุปกรณ์สะอาด
แต่ว่าได้ให้เขาดูไหมว่าค่าเริ่มต้นอยู่ที่
เท่าไหร่
เขาเป็นหรือเปล่าอยากให้ไอ้นี่นะแต่อันนี้เขาเป่าอยู่หน้ากล้อง
อ่า
CCTV นะอันนี้เรา โอเคนะตามขั้นตอนนะครับ
อ่า อ่าใช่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 
ตามขั้นตอนนะครับ
นี่ครับดูวิธีการเป่าเราสังเกตกัน
เนี่ยดูเนี่ยนะรถเนี่ยเห็นป่ะรถเมล์สายสองเนี่ยจะต้องมานั่งเบียด
เพราะว่าตั้งด่านเพราะว่าเขาเข้าไม่ได้ครับรถเมล์ป้ายรถเมล์ครับ ว้าวุ่นกันเลยครับ <laughs> ว้าวุ่นกันเลยครับ ก็ ดูครับจะผ่านไหม ขวัญใจเลยนะครับมอไซค์ครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับสน.นี้นะ เน้นเน้นเนื้อเลยนะมอไซค์อ่ะ
จริงๆเขามีหน้าที่เป็นเจ้าที่จราจรนะ
แต่งง
แต่ก็ยัง
แล้วสายปอมีไหมในคนพื้นที่สายปอมีไหมี
ไม่ ม สายปอที่นี่ทำงานเร็วด้วยนะเวลาประชาชนอยากต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เกิน15 นาที
มาเลย
มาเลย
อย่างกับจรวดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะผมเคยเจอเสียบกุญแจรถคาไว้ ผมก็ไม่อยากไปจับเนอะเดี๋ยวหาว่าไอ้นี่ก็เลยโทรแจ้งนั่งรอแป๊บเดียวมาปื๊ดสามคันรวดเร็วมาก
ผ่าน ผ่าน หน้าเซ็งเลยผ่านนะพอผ่านปุ๊บหน้าเซ็งเลยผมงงเหมือนกันนะ
แล้วดูฝั่งนั้น
เสียงนี่เสียงแรงมากเลยนะ
อยากให้ไอ้นี่ก็ต้องจริงๆอยากให้ขอบคุณประชาชนนะที่เขาให้ความร่วมมือ
ใช่ไงเสียงแบบเสียงดังมากเลย
แบบม่วนมากอ่ะผ่าน
ผ่าน
เออ
ผ่านหน่อย งงเหมือนกันนะครับผ่านแล้วแบบเหมือนหน้าเซ็งมากเลย
ซึ่งจริงๆอยากให้ใช้น้ำเสียง
<laughs> อะไรเนี่ย
ที่ดีกว่านี้นะครับเพราะสำหรับคนที่เขา
อุ้ยขนาดเราอยู่ไกลนะเนี่ย
ใช่ขนาดเพราะหนึ่งเขาเป็นสุจริตชนเนาะเขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ก็อยากให้ มองเป็นมิตรเนาะ มากกว่านี้นะครับ ใช้น้ำเสียงใช้อะไร เพราะสำหรับผู้ที่มีมลทินเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาก็จะมีน้ำเสียงอย่างเงี้ยกับเจ้าประชาชนในพื้นที่เนี้ย มีหลักฐานในโซเชียลเยอะแยะครับ
เข้าไปดูแล้วกันนะครับนะเยอะแยะนะครับ
เยอะแยะ
ถือว่าเป็นตำนาน
ใช่ใช่
ชาวต่างชาตินี่ครับขวัญใจเลยนะครับ
ใช่
บางคนพกบุหรี่ไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะผมบอกให้นะครับ
ตรงเนี้ยอยากรู้ว่าได้ประชาสัมพันธ์ไหมเพราะจริงๆเลยอ่ะมันมีขายทั่วไปตามตลาดนัดน่ะ
เรียบร้อยเลยนะ
แล้วเขาต่างชาติเขาก็ไม่รู้อ่ะเนาะคนเขาเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็เห็นขายทั่วไปตามริมถนนเขาก็คิดว่ามันไม่ผิดกฎหมาย เนี่ยไหนๆจริงๆเลยนะ <coughs> อันนี้นะถ้าเขาพร้อมที่จะรับฟังนะครับจริงอะผมอยากให้เอารถไฟวาบเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เรียกรถเนี่ยเข้ามาให้โดยใช้รถที่มีไฟวาบเนี่ย ให้ไอ้นี่ให้เหมือนกับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนาะ จะได้เห็นได้ชัด